โอ้ย
เอาเต้าหู้เนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับณัฐชานะคะ วันนี้ณัฐชาก็ว่าจะพาครอบครัวไปกินชาบูนะคะ วันนี้จะไปกินชาบูกันประมาณ หกเจ็ด คนนะคะ เดี๋ยวตรงที่เราจะไปบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ณัฐชาไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปอีกนะคะ ไปดูบรรยากาศ แล้วก็ยังไม่ได้ไปเคยไปกินชาบูที่นั่นนะคะ แค่ไปชิมกาแฟดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูร้านนั้นนะคะ แต่ยังไม่บอกว่าร้านไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปกับณัฐชากันเลยค่ะ ไปเจอที่ร้านกันเลยค่ะ อ้าว ถึงแล้วทุกคนลงมาเลย ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ มากันเยอะค่ะวันนี้ ทั้งครอบครัวเลย
ใส่หน้ากากด้วยนะคะ หน้ากากใส่ใส่
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือร้านแก้มแดงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวตามณัฐชาไปเลยค่ะ ลืมปิดประตู
เอาแซ่บอีหยังวันนี้
ค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณช่วงหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้เริ่มมีแสงสีไฟขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะทุกคน อะไรอ่ะทุกคนค่ะมาดูน้องแก้มแดงกันค่ะ น้องแก้มแดงนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่มีสองคนนะคะ คุณยายเพนจับมือน้องแก้มแดง <laughs> คุณยายเพนจับมือน้องแก้มแดง อันนี้น้องแก้มแดงก็พกโทรศัพท์ด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันนะคะ แล้วน้ำใสด้วยให้เด็กนะ เอากระทะย่างหนึ่งเตาแล้วก็กระทะต้มสองเตานะจริงนะโอเคที่เหลือจริงจัดการสั่งเลยนะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เตาก็มาแล้วนะคะเดี๋ยวน้องจิมไปเลือกอาหารอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็รอกันสักครู่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ช่วงหกโมงเย็นค่ะตอนนี้ ท้องกำลังหิวเลยค่ะ เดี๋ยวรอกันสักพักนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ดูบรรยากาศรอบๆร้านไปก่อนนะคะตอนนี้ คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ อันนี้ร้านแก้มแดงนะคะอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากมาลองชิมก็ มากันเลยค่ะ ค่ะก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อำเภอตะการค่ะ อ่ามาแล้วทุกคนพร้อมแล้วค่ะพร้อมจะขึ้นเตาแล้วค่ะอาแจกถ้วยกันไปเลยนะคะ อ่าทุกคนคะพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตั้งเตากันเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกหิวแล้วค่ะ แบ่งกันไป อ่าน้องแอนนั่งเร็ว ค่ะตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ อ่ามานั่งฝั่งนี้อ่ะเร็วๆ ย่าไปนั่งฝั่งนู้น ผักก็มาแล้วค่ะทุกคน ค่ะเราก็สั่งมาสามเตานะคะมีเตาต้มแล้วก็เตาย่างหนึ่งนะคะ ย่างเนยนะคะ อันนี้ก็เตรียมขึ้นเตากันเลยอันนี้เตาย่างนะคะ อ่าทุกคนคงจะพร้อมแล้วค่ะหิวแล้วค่ะตอนนี้ แล้วค่ะข้าวผัด นี่ข้าวผัดมาแล้ว ได้แบ่งข้าวผัดมา อ่าข้าวผัดมาแล้วข้าวผัดน่าทานมากเลยค่ะทุกคน ว้าวข้าวผัดกุ้ง สุกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวณัฐชามาชิมก่อนแล้ว อืม อร่อยค่ะทุกคน โอเคเราจะชิมเตาปิ้งย่างย่างเนยนะคะ น้องแอม ย่างให้ด้วยนะ นี่เหรอคะ ไหนต้องชิมดูค่ะทุกคน หอมเนยค่ะ นุ่มด้วย ย่างเนยมันอร่อยกว่า
คืออะไร เสียงอยู่
เนื้อนมนมเนย มันยังไม่เดือดเลย ให้มันเดือดก่อน รอแป๊บนึง อร่อยไหม
ไปเล่นทางนู้นไป
หนูจะเอาอะไรคะ
งอแงอยากไปกินไอติม
ไปเดี๋ยวป้าป้าพาไปเร็ว
เอารสอะไร
น้องซัมเมอร์อยากกินไอศครีมนะคะ เดี๋ยวไปนั่งกินที่โต๊ะเราเลยค่ะซัมเมอร์ไป
ป้ากับโต๊ะ เตาย่างนี่มันหอมมากเลยนะ
โอ้ย
เตาย่าง
เดี๋ยวโดนน่ะ เปลี่ยนแก๊สใหม่แล้วไฟแรงกว่าเดิมค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ กินได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศเย็นพอดีนะคะไม่ร้อนไม่หนาวนะคะช่วงนี้อากาศพอดีเลยค่ะ ดูทุกคนคงจะหิว <laughs> แล้วก็คงจะอร่อยกันค่ะดูน้องซัมเมอร์อร่อยไหมคะ ซัมเมอร์กินคำโตๆค่ะ อร่อยไหม โอเคค่ะอร่อยค่ะโอเค ค่ะบริเวณร้านพี่เขาก็กว้างนะคะทุกคนร้านแก้มแดงนะคะ แล้วก็มีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน แล้วก็มี พวกน้ำชากาแฟเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีไอศกรีมด้วยนะคะ อันนี้ก็ คนก็ดูเยอะอยู่นะคะ บรรยากาศดีชอบค่ะณัฐชาชอบ
เอาอีกไหม
ค่ะตรงนี้มีที่ให้เด็กเล่นด้วยนะคะตรงนี้นะคะ มีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ค่ะและแล้วตอนนี้พวกเราก็อิ่มกันแล้วนะคะดูแต่ละคนน่าจะอิ่มกันเต็มที่แล้วค่ะ อ่าโกโก้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้ซัมเมอร์นะคะ ไหนชิมดูอร่อยไหมน้องซัมเมอร์ ตอนนี้เราก็อยู่แก้มแดงนะคะทุกคน อากาศดีมากค่ะทุกคนวันนี้คนมาเยอะนะคะ เอ่อแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวณัฐชาว่าเราเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ณัฐชาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ